นี่ครับ อุโมงค์ ไม่ใช่อุโมงค์ครับเป็น ต้นยางนะครับเส้นทาง เชียงใหม่ไปอำเภอสารภี ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ฝั่งรู้สึกเห็นรู้สึกว่าถ้าไปฝั่ง สารภีจะเป็นต้นขี้เหล็ก ตรงนี้จะเป็นต้นยาง นี่ครับเทียบกับขนาดรถนะ อันนี้มีไกด์ล้านนาขับให้นะครับไหนขอเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ แกล้านนาครับผม
ไกด์ล้านนาครับเสียงไม่เหมือนมานพินนะครับมีบางคนเม้นว่าเสียงเหมือนไกด์ล้านนา
<laughs> ใช่ใช่
เสียงคนละแบบกัน นี่ ตรงนี้แถวไหนครับเนี่ย
นี่เรากำลังจะไปสถานีรถไฟครับ
ตรงนี้อะไรหนองหอยปะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมหนองหอย
ใช่ใช่ ด้านนี้จะเป็น ด้านขวามือนี่เป็นจิมคาน่าสโมสรจิมคาน่าเป็นสโมสร
ไฮโซ
ไฮกอล์ฟโปโลเก่าแก่ของเชียงใหม่สโมสร
นี่ก็ต้นไม้
กอล์ฟ เนี่ยครับ
นี่ถ้าไม่มีแถวนี้นี่ก็ โอ้ไม่มีแบบอะไรร่มรื่นแบบนี้
ใช่
สะพานลำเหมืองพญาคำครับที่ข้ามมา
นี่ครับขวามือนี่ครับ
อ๋อยิมคณา
จิมคาน่าเนี่ยครับเขามีเทศกาลบอลลูนด้วยนะที่เชียงใหม่เราถ้าจัดก็คือจะจัดที่เนี่ยครับจัดเทศกาลบอลลูน
อ๋อบอลลูน ที่รถติดกันเยอะๆเพราะมันเข้าลำบากครับเข้าออกลำบาก
อ่าใช่แล้ว ผมถ่ายมาสอง มาถ่ายคลิปไปสองครั้ง
search นะครับใน YouTube นะครับ ไกด์ล้านนา The Guide ล้านนานะครับ
นะ
แล้วก็คำว่าบอลลูนนะฮะก็จะเจอ
ครับ โอเค ต่อคิว
อันนี้ก็ออกจากเส้นนู้นแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีต้นไม้อยู่ ต้นไม้ที่ปลูกกันขึ้นมาตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ นี่ถ้าไม่ตัดกันบางคนบอกว่าต้นไม้ มันไปโดนสายไฟนะครับแล้วก็ตัดแบบที่กทมตัดกันนะฮะทำไมถ้ามัน ปล่อยให้มันโตมันก็พ้นจากสายไฟนะครับเห็นไหมฮะต้นมันก็พ้นจากสายไฟก็ ไม่ต้องตัดแล้วนะครับถ้าไปตัดแล้วมันก็ต้องตัดอีกทุกปีนะฮะ อย่างกรุงเทพมีนิวัฒน์เมืองกายครับข้างซ้าย มีแผนก ตัดต้นไม้นะครับ
ต้นไหนต้นต้นไม้
นี่ครับต้นไม้อันนี้เป็นต้นสักละ จะผัดใบนี่ครับต้นสักนะ เดี๋ยวก็จะผัดใบนี่ก็วัดนะครับโอ้ต้นไม้ นี่เป็นโซนต้นไม้สวยๆครับของเชียงใหม่
นี่ต้นนี้ใหญ่มากเป็นเราเลย
นี่ก็ต้นมะขามต้นมะขามนี่ก็อายุเยอะเหมือนกัน ครับก็ ตรงนี้พ้นโซนมาแล้วนะครับ ก็ให้ดู บรรยากาศของต้นไม้และก็ความสวยงามที่เชียงใหม่ครับ ลองนึกภาพดูถ้า เมื่อ คือเดี๋ยวนี้มันเริ่มไม่ได้ครับ ถ้าเริ่มแล้วเนี่ย มันต้องเริ่มเมื่อเป็น100 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราทำไว้เยอะๆป่านนี้ก็บ้านเมืองเราก็ร่มรื่นนะครับ แต่ว่าเมื่อ100 ปีมาแล้ว100 กว่าปีมาแล้วเราไม่ทำกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เป็นอยู่นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWLTHAI ครับ มาถึงด้านข้างของสนามบินแล้วนะครับ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟครับ สถานีรถไฟพูดผิดครับ เพราะเมื่อกี้ไปสนามบินมา ติดพันนิดหน่อย เที่ยวบินเต็มหมดเลยครับ เชียงใหม่กรุงเทพวันอาทิตย์นะฮะ สวัสดีครับ